เปิดไฟมาแต่ไกลเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่งนะครับ กำลังลอดสะพานยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลอดสะพานเกือกม้านะครับบริเวณชุมชนบ้านดงยางนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิเลยนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่งนะครับต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้าครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามหนึ่งนะครับวันนี้ทำขบวนโดยฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ เป็นรถนอนปรับอากาศทั้งขบวนเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่สามหนึ่ง ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ